ใส่แพมเพิร์สหมาเป็นแม่อุ้ยหมีตัวนี้มึงน่ากลัวมากเหมือนผีอะ
สวัสดีค่ะทุกคนมันไม่ชัดอะ
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you really.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yhoneky Smoothty นะคะ วันนี้เราจะพาน้องสาวไป Sea Life ก็คือน้องสาวไม่สบาย Sea Life นะคะ แล้วเราก็จะพาน้องสาวไป เพราะว่าเราจะมาฉลองกันเนื่องในโอกาส
ที่เราจะได้เปิดเทอมแล้ว
เย้ก็คือแบบไม่ใช่หรอกก็คือทุกคนก็คือแบบว่าจะเปิดเทอมแล้วแล้วก็เลยพามาเที่ยววันนี้เราแต่งตัวคล้ายๆกันนะ เป็นสีฟ้าขาว แสนสวย
เจ๊เคยมาซีรัสแล้วนี่
ทำมาครั้งเดียว
มากับแฟน
ไม่มี
ถึงจะสั่งแล้วมันอยู่คะ
ของเด็กสาวคนนี้
วันนี้จะมาหาปลาดอลลี่
ไปกิน
กินจ้า
เดี๋ยวนะเราเอาทุกอย่างเลยอุ้ยหมีคนนี้หน้าเหมือนตัวที่มึงกลัวเลยอะ ตะภาพ หมีที่นี่เขามีตะภาพประมาณ100,000 ตัว
จริงเหรอ
หลากหลายสายพันธุ์ให้มึง
หรือว่าบางทีเราควรจะเลิกแล้วกลับบ้านกันเถอะ
โอเค พอมีโชว์เอาความแมนด้วย อ้าว ไปซะแล้ว เอ้ยมีเด็กตื่นเต้นเป็นเด็กอนุบาล2
เอาปกติได้ค่ะ ปกติตอนนี้มีสองแบบนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลย
หมีเขาก็ต้องยังไม่ตายสิดูเขาดิ เขาทำมือ
อร่อย
ไม่ตามันจิ๋วหลิวมาก ไม่เห็นอะไรเลยเฮ้ยตกใจ
กูก็ตกใจ
เฮ้ยหน้าเขาแปลกมาก
ทำไมหน้าใหญ่จังอะ
เฮ้ย หน้าใหญ่จริง
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
เออน่ากลัวจริง
ใช่อยู่แล้ว
ยืนนิ่งมากอ่ะ
เห็นไหมพวกเขาไม่สบาย
เขาไม่ได้ไม่สบาย
เขาเหมือนไม่สบายอะ
เขานิ่งๆเห็นไหมเขาสบายดีเลยนอนพุงเย็นอย่างนั้นอะเข้าไปแล้วก็นั่งหันออกมา เออถ่ายไงวะ ถ่ายไงวะ เออเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ ถ่ายใกล้ๆอย่างเดียวเดี๋ยวว่า เหมือนงูเลย เหมือนในชินจังนะคะน้องบอก ทุกคน
คือว่าจริงๆแล้วตู้นี้สิ่งที่เด่นคือเม่นนะแต่ว่า
หรอไหนเม่นอะ อ๋ออันนี้เม่นเหรอ นี่ไง ปล่อยตัวปล่อยใจนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาตัวไปติดเขาตัวไปติดเขาตัวไปติดนี่แอบเหมือนจิ้งจกนะมึง ดูหางดิเหมือนจิ้งจกปะเออหาง โอ้ ปลาไหลมอเร่ อยู่ไหนอะ อ๋อเป็นตัวแบบอยู่ตรงนี้ด้วย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เห็นเราหรือเปล่า ไปเลย แดนจิ้งจก
เหมือนถ้ำหลวง
เออคืออะไรถ้ำหลวง
ปลาตาบอด
ไหน ไหนวะ ไหนปลาตาบอด
เห็นไหมเขาไม่มีตา
เฮ้ยอย่างเท่ ไปน้ำดิไหมกูหิวน้ำอะ แต่ว่ากูจะสาดจะลดเป๊ปซี่อะ
จ่ายตังค์ให้หน่อย
อยากกินเป๊ปซี่อะ โอ้ตอนฟังตัวใหญ่มากมีน่ารัก น่ารักดูดิเหมือนแมวเลย เหมือนในซูโทเปียเลยอุ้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 ย อุ้ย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  แต่กับคุณเดี๋ยวนี้กลัวก็มึงก็จับก่อนดิ มึงก็เอามาใกล้ๆดิ หมายถึงว่าเอาอะไรมาใกล้ โอ้ อะไร react แปลกๆเกิดมาแดดแล้ว เฮ้ยหมิงกระเบนตัวใหญ่มาก
อร่อย
อร่อยอะไรอันนี้เบลเลอร์เธอ อุ้ยอันนี้หมิงที่มันเป็นอะไรอเมซอนอะไรที่แม่งแบบ วับอย่างเงี้ย เออหาลูกคู่เขาไม่ยอมไปไหนสักทีอุ้ยหมิงคนนี้มา นี่ใครที่น่ารักน่ารักอุ้ยหมิงมันตดเอ้ยมันเลอออกมาดังปรัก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  อุ้ยหมิงสีมันสวยมากเลยเนาะ อุ้ย คนนั้นเขากำลัง love scene กันอยู่ เฮ้ยตกน้ำแล้วจะมาแย่งเด็กเล่นนะคะ น้องคนนี้ มึง จบแล้วนะครับใช้เวลาเดินแบบว่าชิวๆเลยอ่ะ ก็คือชั่วโมงครึ่งนะ เมงเมง ชอบอะไรสุด
ชอบมาก
ชอบอะไรสุด
ชอบทุกอย่างยกเว้นไม่มีตะภาพ
นี่ไงที่ฉันบอกว่าฉันมาแล้วฉันก็โดนแบบอยู่ดีฉันก็ซื้อเพนกวินไปเพราะว่าแบบมันน่ารักมากเป็นเพนกวินแบบที่เคยซื้อไปแต่ว่าเขาซื้อตัวเล็กกว่านี้แบบน่าจะจิ๋วกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งกูซื้อ450สีดำมั้งน่ารักมาก
ไม่เจ็บมือเลยอ่ะ
ก็คือในนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า ของซื้อนะคะทุกคนถ้าใครอยากจะอุดหนุนก็สามารถซื้อได้แต่ตุ๊กตาคือหน้าตาน่ารักนะไม่โบเบ้มาสยามดิสแล้วนะคะแล้วก็จะมาดู มาดามโฮโซกันมาแล้ว
ตากวนก่อน
อุ้ยตกใจ มันถ่ายได้ใช่ไหม บาราโอบามาฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น เขาตัวเล็กเหรอ แฟนๆบอลก็น่าจะอยากดู เฮ้ย ใคร สตาร์ ไม่เป็นไรเรา เฮ้ยแต่เขาหล่อนะมึงชอบคนไหนชอบคนไหน คนไหน
เขาจะงับมือ
กูชอบ คนนี้แล้วกัน
แล้วคนนี้
ส่วนตัวเหรอ
ใช่
เชดไฮโซ
โหสัมภาษณ์ในเครื่องบินเลยเหรอ
เออสัมภาษณ์ในเครื่องบิน เฮ้ยเซลฟี่กับแฟนหน่อยวะ ใครก็ไม่รู้แต่น่ารัก อะไรนะ
เหมือนเป็นคนบ้า
เขาก็เหมือนเป็นคนบ้าตั้งนานเลย ใกล้ชิดคนดัง มาเลยค่ะมาเลยค่ะ ตอนนี้เขาก็ดูมาดามทุสโซจบแล้วนะคะ ก็คือออกมาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ คุ้มมากๆนะคะ ในราคา 650 ก็จะดูได้ทั้ง Sea Life แล้วก็ดูหุ่นขี้ผึ้งได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เขาไม่ได้ถ่ายมานะคะ คือมีเยอะมากจริงๆนะคะ ก็เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้100
เต็ม10ฉันให้11คือรู้สึกว่าราคามันคุ้มมากนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันก็เหมือนแบบอย่างละ300อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเพนกวินน่ารักมาก แล้วก็สัตว์เยอะมากนะดูเขาอาจจะถ่ายมาได้หมดแต่ว่ามันเยอะจริงๆนะคะ ชอบอะไรที่สุดใน Sea Life
ชอบ ปลากระเบนโชฟัน
ชอบปลากระเบนดิฉันชอบ ชอบน้องนาคเพราะว่าน้องนาคน่ารักแล้วก็ดูเหมือนน้องล้อตลอดเวลานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ กด sub กันเยอะๆนะคะ ทุกคนก็ฝากขอบคุณนาทีด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย